รุ่นดร.มัลลิกาเนี่ยนะถ้ากูเนี่ยไม่จัดเจนจริงอะนะกูไม่อยู่จนถึงขนาดนี้หรอก ใครจะมานั่งแกล้งกูใครจะมาดราม่ากูใครจะมาตบซับกูไม่ได้ทั้งนั้นแหละ จะบอกมึงให้อีปทุมทอง นะ ใครจะมานั่งแบบว่ากูไม่ผิดแล้วมึงเสือกจะมาประตบซับกูกูก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละไม่ว่ามึงจะเป็นใครก็ตามแต่จำไว้อีปทุมทอง นะกูจะบอกมึงให้ บาทหนึ่งกูก็ไม่กระเด็นให้แก่คนที่กรรโชกทรัพย์จำไว้จำไว้นะอีกปทุมทอง หนึ่งบาทใครมากรรโชกทรัพย์ดร.มัลลิกากูก็ไม่ให้ถ้ามึงมาขอกูแดกฟรีๆหมื่นสองหมื่นกูโอนให้ทหารขาขาดกูโอนน่ะศพละหมื่นศพละหมื่นคนละหมื่นคนละหมื่นคนละกูโอนให้แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดมึงมากรรโชกทรัพย์กูไม่ให้แม้แต่สลึงเดียวจำไว้ จำใส่กะโหลกหนาของพวกมึงไว้ด้วยนะคะ ประเทศนี้มีนักการเมืองเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเกิดมึงจะนับว่ากูเป็นนักการเมืองที่มึงสามารถกรรโชกทรัพย์กูได้ โดยทอดโดยที่มึงเนี่ยมานั่งกล่าวหากูหรืออะไรก็ตามแต่ดร.มัลลิกาไม่มีวันยอมเด็ดขาด ระดับอันดับหนึ่งของประเทศกูนั่งเถียงมาแล้วคอเป็นเอ็นไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสงสัยในตัวดร.มัลลิกาและไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสงสัยภารกิจบทบาทของดร.มัลลิกาเพราะพวกกูไม่ได้ทำความผิด ถ้าพวกมึงจะพารานอยตกอกตกใจมันเป็นเรื่องของพวกมึง